ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้แพตตี้จะพาทุกคนไปดูตู้เสบียงยามเช้ากันค่ะไปต้องบอกก่อนนะคะว่าตู้เสบียงเนี่ยมันไม่ได้มีกันอยู่ทุกขบวนนะ จะมีอยู่แค่บางขบวนเท่านั้นค่ะ พอได้เวลานะคะรีบสะกิดพ่อบ้านเลยนะคะ ว่าให้รีบไปจองที่เพราะว่ากลัวที่จะเต็มแต่สุดท้ายก็คือยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ เราก็เลยได้ชมวิวสองข้างทางแบบโอ้โหพาโนรามาไม่มีอะไรมาบดบังใด ๆ เลยค่ะ ทีนี้มาดูอาหารกันบ้างค่ะ อาหารบนตู้เสบียงนะคะ เขาจะขายกันเป็นเซตค่ะ ซึ่งราคาต่อเซตเนี่ยโอ้โหตกใจค่ะ 150ถึง190 บาท รู้สึกว่ามันแพงเกินไปอ่ะมันควรจะถึงไหมอ่ะหรือยังไงอ่ะทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ สรุปสุดท้ายเราก็ไปได้กาแฟกันมานะคะ แก้วละ 60 บาท แต่กระซิบบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วมันคือแก้วละ 40 ฉันโดนหลอกอะแก ย้ำเลยนะคะ กาแฟแก้วละ 40 บาทเท่านั้นไม่ใช่ 60 บาทแต่อย่างใดแต่ก็อ่ะวิวสวยให้อภัย คือจริงๆ จุดประสงค์ของการนั่งตู้เสบียงก็คือ การได้นั่งจิบกาแฟชมวิวสวยๆแบบนี้แหละค่ะ และนี่ก็คือประสบการณ์การเดินทางของพวกเราในขบวนรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ 13 ค่ะ